พี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับ มื้อนี้เฮากำลังสิกินบักม่วงครับมื้อนี้พี่วิวมีบักส้มหลายอย่างเลย อันนี้แจ่ว ปลาร้า ของนางเอกปายแม่นบ่พี่วิว
แม่นค่ะ
อัน
แซ่บมากเลย
นี้พี่วิวไปซื้อบักม่วงมาครับ ม่วงผสม อันนี้ก็คือ พี่วิวกำลังจะ
อืม
ผัดคะน้าคะน้าอะไรครับ ไม่ใช่หมูกรอบแต่เป็นผัดคะน้า
หมูสดค่ะ
หมูสดโต๊ะ
แล้วก็พริกแห้งพร้อม
แซ่บ
ต้องใส่พริกแห้งเลย ถ้าต้องโขลกพริกแบบนี้
เอาเป็นหยังคือบ่ใส่พริกสดครับ
มันบ่แซ่บค่ะแล้วแต่คนมัก
อ๋อ
ต้องใส่แบบนี้มันถึงเผ็ดแล้วก็หอม หอมเครื่องมาหลายแท้ มันหก
หอม มาติดตามต่อไปครับว่าผัดคะน้าพี่วิวออกมาแล้วสิกินได้บ่นะ <laughs> ต้องรอติดตามนะครับ
เอออาจารย์มัดไว้นะเพราะว่ามื้ออื่นขยะมาเด้ มื้อตี 4เรา
นะครับพี่น้องครับ ปลาร้า ปลาร้านางเอกปายครับ ซิมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ อยู่เมืองไทยนี่ประมาณ ตอนนี้ประมาณจักโมงครับพี่วิว พี่น้องครับ
ตอนนี้กำลังจะทุ่มหนึ่งค่ะเอามันคือเดือดแท้
นี่
มันก็เป็นส่งเดือด
แจ่วปลาร้า นางเอกปายครับ
นี่
แซ่บ พี่จันลองซิมเบิ่ง แจ่วไหมข้าวให้ดี
ผมมองหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นมะม่วงหยังพี่วิว
ม่วงน้ำดอกไม้
เอาขึ้นหน่วยหน่อยเนี่ย
เอามันหน่วยหน่อยไหมค่ะนี่ไหมเบิ่งพวงมันก็ได้ตัวเอาพวงเอายกออกเบิ่งก็ได้ตัวน่ะ
เนี่ยพี่น้อง นี่
น้ำดอกไม้ค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้โอ้เล็บก็ดำเนี่ยว่าพอดีผมค่าแต่ปลูกต้นไม้ครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ ปลาร้านางเอกปายสนใจทักไปทางพุ่นล่ะ
หอมไหมปลาร้าน้ำปลาแซ่บอยู่
แซ่บอยุ่นบ่เอ้ย
แม่นค่ะ
เสียดแก้วกินคำใหญ่ๆสิครับ ฟัง
มาซื้อหอมแดง
เสียง ฟังเสียง
หอมแดงมาซอยใส่น้ำ
เดี๋ยวมัน นี่คือค่อยไปไม่นาน
สุดยอด
ไปบ้าน
โอ้ยมื้ออื่นไปยามป่าไหมยังเฮา
ฮะ
อื่นไป
ตื่นท่านบ่
โอ้ยไปสวยๆก็ได้ดอก
อย่าไปเฝ้าหลายหนาว
มันหนาว
ไป กินกับมันพยาบาลกับมัน พยเกิดรัก ปลานน้องไป
เอาไปลองซิมึงเดี๋ยว
แม่นว่าเราเปิดออกเด้เราเปิดเราเอาไป
ซิมแล้ว
เป็นยังไง
หืม
แซ่บป่ะครับ
ครับ
พี่จัน confirm ครับ
โอ้สุดยอดเลย
พี่ไส้พี่วิว confirm หรอแซ่บเหมือนกัน
ร้านยังเมียน้องไปบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่บ่แม่น้องไปแม่อีไป
แม่อีไป
แม่น
ซื้อยี่ห้อปลาร้าเนี่ย
<laughs> แม่อีไป
แม่นแม่นแม่น
บ่เอาคือดีแต่ว่า
แม่
บ้านน้องเขาเที่ยวเฮ็ดปลาร้าส่งสิบ่ครับพี่วิว
เอา
นี่ไง
ใช่ครับ
เนี่ย แม่อีไป
แม่น
เห็นบ่
เอาโอ้ปลาร้าแม่อีไป ลองเห็นชัด
แซ่บอีหลีค่ะ
ไปมาเบิ่งพี่วิวผัดคะน้าหมูกรอบอันนี้พี่น้อง
ไม่ให้หมูกรอบค่ะหมูสด
นี่นะ
นี่ชาวบ้านบ้านๆเขาต้องใส่แบบนี้
ใส่แนวใด โอ้นี่ขนาด ก็สดๆเลยเนาะผักสดอยู่เลย
ผัดขะแนง
ฮะ
ขะแนงเขาบ่เอิ้นคะน้าได้แบบนี้
จังไดที่วางใส่บ้านนี่
เอาเป็นขะแนงแหม
อันนี้ต้องถ่ายหมูสุกก่อนบ่ครับหรือจังได
ก็มันค่อยสิบ่คาว ก็บ่ต้องสุกแห้งก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคะน้ามันก็จะสุกมันเป็นคือเก่า
เอาคะน้าใส่บัดนี้
อือฮึ
อ๋อ ชีวิตบ้านๆครับวิถีบ้านๆครับพี่น้อง นี่แหละหน้าหนาวก็ต้องใส่เตาถ่านดังที่ละสุดยอดเลย บ่ต้องถามว่าอาบน้ำบ่นะครับบ่อาบครับพี่น้องตอบแบบบ่อายเลย3มื้อแล้วผม แต่ผมบ่อาบคิดบ่เอาเลยว่าแม็กกี้สิอาบบ่แม็กกี้ก็บ่อาบคือกันครับพี่น้อง
ก็คือสิว่าอาบเบิดแจ้งละมั้ง
อาบบ่แจ้งแม่พี่ก็บ่อาบคือกันนะครับเบิ่งทรง ครับเอาเอาเอาเหี้ยเอาเฮา
นี่แหละต้มมาค่ะ
ควนหินๆเลย อันนี้
ฮะ
อ๋อ
มึงบ่ใส่ดอกน้ำมันหอยไปโดนหรอก ถึงจะร้อนแต่ว่าหันบ่ได้ใส่
อันนี้นะครับผงชูรส
อันนี้แม่นค่ะ
แป้งนัวนะครับ
แต่มันแต่นัวน้ำซอสอยู่แล้วแหละ
เอา
เรา
พี่น้องอาจจะถามว่ากินได้ครับได้ครับพี่น้องครับ
ได้ว่าได้ก็ต้องกิน
เพราะผมก็ไม่กี้ก็กินมาลองมาแล้วครับได้ครับผ่านครับผ่าน confirm นะครับประมาณ 3-4 รอบครับต่อคืน บ่ต้องถามว่าหยังครับเข้าห้องน้ำ
อันนี้ใส่อันนี้คือบ่ได้กินอ่ะ
อันนี้เป็นมกหยอดครับกินแล้วครับบ่มีครับบ่มีว่าสิท้องเสียท้องหยังครับ แซ่บแน่นอนครับ confirm เมื่อกี้ลองชิมเบิ่งแล้วนะครับเมื่อกี้บอกว่าอร่อยมาก มื้อปกติใส่ปลากระป๋องครับมื้อนี้จั่งใดบุโชคดีของเราได้กินเนื้อครับ พี่จันก็เฮ็ดงานกับแม่
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์มา
ใส่เอามาแล้ว โอ้ยเรื่องนี้บ่มีคนรู้มาก่อนเลยนี่
อีหยัง
บัดนี้ฮอดยามมัน พี่วิวนี่สิไปรำไปหยังจั่งซี้แม่นบ่ครับ เลาก็สิโอนเงินมาเดะ แต่ว่ากับข้าวนี่ก็คือมีแต่ปลาแห้งครับ <chuckles> อิหยังปลาหยังเกาะปลาเค็ม
โอนเงิน กับปันข้าวจี้
บ่ต้องถามพี่ <chuckles> อิหยังเกาะพี่จันน้อยพี่จันเว้าสู่ฟัง
ปั่นข้าวจี้ครับปั่นกับปลาขี้โก้
มันก็ <laughs>
<laughs>
ปั่นข้าวจี่กับปั่นกับปลาขี้โก๊ะ
สองอย่างจบ
เออ
กับไข่
อืม
อันจวน
แต่ว่าใช้แรงแต่ว่าแรงงานดีก็ <chuckles> เออสิมีแรงบ่ว่าติ
มันสิมีแห้งบ่ติ
ว่าถามยายว่ายาย
อา
เอามีแต่ กินแต่ปลาขี้โก้ดิบ่
<laughs>
กับปลาเค็มบ่ ไข่ไข่มันหยังบ่ซื้อมากินเนี่ย
อา อา
บ่โอนมาว่าให้ไปซื้อเนื้อซื้อหมู
นี่ครับนี่ครับเนี่ยบ้านๆเลยกันครับนี่ชีวิตแบบเป็นกันเองมาก
แล้วแถวบ้านเนาะ
แม่นครับผมอยู่กันเพราะว่าพี่วิวก็อยู่กับนี่แหละก็เหลือกันอยู่3คนนี่แหละครับกับ
แถวบ้านของเรา
มีพี่จันมี
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
พี่วิวแล้วก็แม่นะครับ
ว่าแต่ตื่นทัน
โอ้สิมีบ่เอาอย่างนี้ครับพี่วิวอันนี้อิหยังอีกครับนี่
มาสิย่างหมูค่ะคอหมูย่าง
โอ้สูตรพี่วิวเฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่หรือว่าซื้อมาจากตลาดนี่
แม่นค่ะ เฮ็ดเองจ้ะ
โอ้ที่มีเป็นผักเป็นหยังนี่คือเฮ็ดเอง
ต้องใส่ตะไคร้ด้วย
อืม
บ่อยากให้มันละเอียด
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมูหยังหมู
คอหมูค่ะสันคอหมู
คอหมู อันนี้เป็น คิดบ่ออกครับถ้าเกิดพี่วิวเปิดคาเฟเปิดร้าน
จะกินได้บ่
เนี่ยเมนูก็คือนี่แหละก็สิเป็นประมาณนี้แหน่มีอาอยากกินเนาะพี่วิวเนาะ
แม่นค่ะ
สิเฮ็ดให้โอ้เลาก็เฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่เดะพี่น้อง confirm ผมก็ มีอั่นผู้ใดน้อเบิ่งไลฟ์สดของ BT เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดของหมอลำเสียงอีสานบอกป๊าดน้องแม็กกี้ตั้งแต่มาอยู่กับพี่วิวกับป๊อปอินดี้คืออ้วนขึ้นแท้ว่าซั่นอ้วนอีหลี <chuckles>
บอกว่าแม็กกี้ดูดีขึ้นว่าซั่นว่า
อา ดูดีขึ้นเด้ ครับแต่ละมื้อพี่วิวดูแลพวกเราสองคนอย่างดีนะครับ มื้อใดถ่ายคลิปดอกครับจั่งดูดีมื้อบ่ดูดีก็ค้างข้าวจี่กับกี้มันให้กินนะครับ
จ้า
<laughs>
ก็สิบ่ได้กินดอกมื้อนี้
เว้าหยอกครับพี่น้องครับ อา ไอ้สูตรนี้พี่วิวเพิ่นหมักเองนะครับ เบิ่งที่สุด
กินก้อนสบะอุ้ยอย่าเพิ่งไปพลิกมันเด้อ
สดๆ
ว่ากินก้อนตักข้าวให้ก้อนก็ได้
สดๆเลยครับ
อู้ข้าวเต็มหม้อเลย
สุกแล้ว
เต็มหม้อได้ว่าหม้อน้อยว่าหม้อใหญ่
นี่ครับ
กินหอดแม็กกี้
โอ้อันนี้คือเป็นเนื้อหมูสันคอมันนะครับ บ้านพี่วิวอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้บักยมบักยมบักยมจะกินบักยมก็มีเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดไอ้แม่เพิ่นเฮ็ดไอ้ก้นมันนะครับมันเผา นี่มันเผา เบิ่งว่ามื้อแลงสิพากันนั่งเผากันกินบ่ปลูกกันเองนะครับนี่บ่ได้ซื้อนะครับ แม่กับพี่จันมันปลูกไว้นะครับพามาเบิ่งสุไอ้ <laughs> ต้นไอ้ที่ปลูกมื้อนี้นะครับ ที่ไปซื้อมามื้อนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่า อันนี้คือปลูกแต่ว่าก็คือปลูกไว้ก่อนนะครับ พี่วิวว่าเหลือเทพื้นเทหยังเฮ็ดคานเฮ็ดหยังนะครับ อันนี้ก็สิเอาออกเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ก็สิเอาออกนะครับ เคลียร์แต่ว่าปลูกให้ปลูกเป็นรูปร่างคร่าวๆก่อนนะครับ ปลูกเป็นร่างคร่าวๆแล้วก็สิเทพื้น เป็นพี่วิวว่าจะเทเฮ็ดเป็นคานนะครับ เป็นไม้เชื้อราก่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ข้าวข้าวจั่งซี้นี่หอมห่วยๆคิดฮอดแม็กกี้ส่ำใด
เนาะ